อ่าไม่ได้ไม่ได้
今天今天我给茶，我发茶给阿公，是啊，对
ทำอะไรค่อยๆตั้งใจ
啊，我我们发茶给阿公的生日快乐。
อืมโอเค อ่ะ
ขายใบชาในราชวงศ์ถังและก็ในราชวงศ์หมิงชาฟูเอ๋อได้เป็นที่รู้จักและเริ่มมีชื่อเสียงโดยเฉพาะราชวงศ์ชิงชาฟูเอ๋อจะมีชื่อเสียงมากที่สุด
ความมีคุณภาพของชา
เชิญครับ
อากงชิงเฮอฉา
พูดสิ
พูดดี
ดูดิ
ดีดี
ระวังระวังลูกค่อยๆเดิน มาด้วย
ชิงเฮอฉา
ชิงเฮอฉา อะไร
เรียกตัว
เสียเสียหนิ
เรียกด้วยมิงตัวโกชิงเฮอฉา น้องใส่กี่เผามา
เออ ก็มาบอกให้ใส่กี่เผา อย่ามาอ้าง
โอเคพอแล้วพอแล้ว
ดูหล่อเกินเนี่ย
โอเคมา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก่อน
ก็แบบกองเชียร์ เข้าระเบียบ ตบแบบนี้นะน้องมันจะเสียงดัง
ประกาศจงเจริญ
เดี๋ยวขอนะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอากง ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
แล้วภรรยาเท่าไหร่ภรรยาภรรยาเท่าไหร่
สิบเจ็ด
ภรรยาสิบเจ็ด
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
ไม่น้ำหนักเท่าไหร่ภรรยา
มาจุ๊บเลยจุ๊บเลย
ภรรยาระวังล้มระวังล้ม
หนึ่งสอง
อะไรของคุณ
นึงจะมาจับมือทำไมวะ
เอาเค้กมาให้เขาหั่นเลย
เอ่อ
ให้นะไป ไปอวยพรอากงไม่เป็นไรนี่เขาบอกว่าได้
เอาปะวางก่อนลูก
罗马精神
เอาปะวางก่อนลูก
万事万事如意。
อันนี้ลุกขึ้นมายืน
มันคืออาเฮียครับ
อาตาใครตาเฮียซันก่อน
祝爷爷生日快乐，身体健康，四季平安。
ได้ไหม
ดี เปิดแมสสิลูก
生日快乐
จู้แย่ๆดิ
祝爷爷身体健康，生日快乐
ต้องยืนดีๆลูก เออนอบน้อมหน่อยยืนอยู่กับผู้ใหญ่
เอามาเรื่องนี้มา
ขอให้อากงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
พูดภาษาจีน
จู้แย่ๆนะจู้แย่ๆนะเรา
จูแย่
生日快乐身体健康
เดินจีเก้งคัง
เอออ่ะโอเคไป
คุ้มใหญ่
ไปไปจีนไป
พี่ขอเอง
อะไรไม่ได้ยิน
ช้าช้าพูดช้า
พูดใหม่พูดใหม่อีกทีนึง
จู้แย่
生日生日快乐
祝爷爷生日快乐
อ่ามีจูด้วยอ่ะ
จู
จูใหญ่ๆจูใหญ่ๆ จูใหญ่ๆอ่ะพูด
โอ้โห เฮียเป็นเด็กโตแล้วนะไม่ต้องนั่งแล้วนะ
แล้วก็
นั่งได้เหรอเนี่ยลูกได้หรือเปล่า
เซินยี่ค่อยเซินจีเก้งคัง จูอาม่า
อาม่าไม่มีจู
เซินเซินจีเจี้ยนคังแล้วก็เกยหนี มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะ อากงอันนี้ผู้
อ๋อเลยใช้ได้ทุกคน
อ่า
เออ 生日快乐身体健康ปีนี้ปุ๊กตั้งใจจะมอบกุญแจโรงแรม ให้เป็นของขวัญ กุญแจ จูใหญ่
ว่าอยากได้หรอมันรู้ทำไม
ๆขอให้ ให้อากงอาม่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรอยู่รักยืนยาวนานๆให้คนก็คนเลย
จูใหญ่จูใหญ่
หนึ่งสอง ก็หนึ่งสองสามเย้
เย่เย่
รู้ร้อย
จูเย่เย่จูใหญ่ใหญ่
ค่ะใคร
มันไม่ใหญ่ไปลูกเย็น
ใครเติมชา
ระวังหล่นนะจุดได้นะ
ครับ